นี่คือหอยที่อยู่จากในบ่อทุกคนดูดิ หอยแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะ
อร่อยอ่ะ ออกมาผมโง่มา อร่อย เนี่ยไป เออไหนครับมากันไหมปุ้ย พ่อพอต่อแล้วต่อแล้ว ตอนนี้แม่ จ้างไปดูกิน
นี่ละ ปลาดุกนะตอนนี้เป็นปลาดุก ต้นอ๋ออีซก หนึ่ง เต็มเลยนะ มีอีก
คำเตือน รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเสียงพฤติกรรมไม่เหมาะสม ความรุนแรง โปรดจำไว้ว่านี่คือ คลิปตกปลา หาอยู่หากิน เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี และผู้ใหญ่ที่ยังแห้วอยู่ อย่าลืมไปหากบยางค่าย TF มาติดกล่องกันไว้ด้วยนะจ๊ะ
อรุณสวัสดิ์ยามเย็นครับนานักตกปลาทุกท่านวันนี้มาพบกับผมในช่อง TUL Fishing เช่นเคยนะโดยวันนี้เราไม่ได้มาตกปลาไม่ได้มาตีเหยื่อปลอมใดๆทั้งสิ้นนะ สูบสระปลาดีกว่าวันนี้ ก็สระนี้ที่ผมเคยถ่ายคลิป ตกเหยื่อสดนะก็ ไม่ได้เคยสูบมาประมาณ 10 ปีน่าจะได้นะสระเนี้ย เพราะว่าเมื่อก่อนเคยเลี้ยงปลาแล้วก็มันมีช่วงหนึ่งที่ปลามันน็อกน้ำแล้วก็มันลอยไปหมดนะปลานิลแล้วที่ค้างที่เหลือก็คือปลามาใหม่ผมได้มาผมก็โยนโยนโยนไปนะก็มี สารพัดปลานะปลานิลยี่สกตะเพียนปลาดุกปลาช่อนปลาบู่มีทุกอย่างมีทุก หลายๆชนิดเลยก็ เดี๋ยวตอนนี้ก็สูบไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูอีกทีว่า น้ำแห้งแล้วจะเป็นยังไงนะตอนนี้ก็6 โมงแล้วก็ยังจะสูบทิ้งไว้ทั้งคืนน้ำมาได้ประมาณอกนะยังไม่รวมขี้เลนนะก็เดี๋ยวไปรอรับชมการจับปลาสนุกๆดีกว่านะวันนี้ก็เปลี่ยนแนวบ้างหาอยู่หากินแล้วกันวันนี้นะเป็นการ สูบสระปลาในรอบ10 ปีไปลุยถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วไปรับชมกันดีกว่าฮะไปลุย อากาศยามเช้าของวันถัดมา หมอกลงเต็มเลย เดี๋ยวนี้สูบต่อนะ ลงไปหน่อยละ เฮ้ยหนาว หนาวมาก อากาศยามเช้านะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะทุกคนใกล้ละใกล้ละใกล้ความเป็นจริงแล้วเราไม่มีท่อพญานาคเหมือนคนอื่นเขานะเราเป็น ใช้แบบเครื่องสูบน้ำที่ไว้สูบเข้านาสูบเข้าไร่เข้าสวนนะสองเครื่องนั่มเข้าไป แต่ตอนนี้ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวรอต่อไปอีกสัก2 ชั่วโมงน่าจะได้นะ ลุยครับ ชมกันต่อไป มาแล้วทุกคนใกล้ความจริงแล้วนะ ดู สัตว์น้ำเทียบกับตอนเช้า ดูใกล้ละใกล้ละใกล้ละ นิดนึง ตั้งกล้องไว้นี่เลยเนาะ นี่เหรอ ปลาก็ประมาณนี้ ยี่สกปลานิลอะไรนะปลาเก่า นะ ประมาณนี้ก็ ปลาสร้อยปลาอะไรเยอะแยะมากมายนะ เดี๋ยวเราพาให้ดู พามาดูหอย ดูหอยนะ นี่คือหอยที่อยู่จากในบ่อทุกคนดูดิ หอยแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะ เต็มแบบได้ถังเลยนะดูดิโอ้โห ประมาณนี้เลยนะ ปลาดุกนะตอนนี้เป็นปลาดุก ปลาดุก นี่ นี่ปลานิ้นกับยีสกกะ ต้นอ๋อยีสก ปลานิ้นทั้งนั้นเหรอ อ๋อ ดู ยี่สกปลานินดูปลานินมันแท็ก โอ้โห ของแท้ของแท้ ในรอบ10 ปีเลยนะบ่อนี้ นี่ก็ใกล้แล้วนะ ใกล้ละใกล้ละใกล้หมดละ มีสารพัดปลานะส่วนใหญ่จะยี่สกปลาตะเพียนปลานิลนะ เดี๋ยว ก็ <laughs> อยากลงอยู่เด้อ <laughs> แต่แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะ เดี๋ยวอาจจะเก็บงานเดี๋ยวรอเก็บปลาช่อนปลาดุกอีกทีอีกวันนึงนะ ตอนนี้ก็เอาเท่าที่มีก่อน นี่ปลาช่อนอยู่นี่นะ ไอ้หมด เยอะนะปลาสร้อยปลาขาวตะเพียน มีหมด ทุกอย่าง มีปลาช่อนอยู่ตรงนี้ คน
ยกไปนี้ก็
ดูลมนะทุกคน
โอ้ยนี่ ไปยิงกับไปยิงกับ ทำยิงกับ ขยายแล้วเอ๊ะบะฮูนบอก
นี่ อีกตัวหนึ่งนะคน ฮะ
บะฮูนหูหินมาขยายได้ไหม
ได้อยู่ก้า ว้ายไม่พ้นนะ เอามา
นู่นเลย เอาล่ะนี่เลย
คุณเหรอนั่นตัวน่ะ
นี่
ปลานิ้นน่ะ
ขึ้นเรื่องสองตัวกัน
อ๋ออยู่ซกนะ
เออ
มีลอง อยู่ได้ต่อแล้วเคาะต่อเคาะว่าโห
ไม่มีเนี่ย
โหยังมาบอมอยู่ฮันโห
เมีย
ปลิน
เมีย
โอ้ ไม่
จ้างเหรอ
รู้ข้อเขาเหรอ
โอ้อร่อยอ่ะ
ออกมาบ่มโหไม่
อร่อย เนี่ยไป เออเนี่ยกลับมากันแบบเว้ย
เคาะพอต่อได้ต่อละ
ตอนนี้แม่ จ้างให้ดูจริง จ้างโลด
โอ้โหยังมันหนี
หนีเนี่ย
หนีเขาโอ้โห
ไปเข้าเองต่อ
โอ้
ต่อเมียงให้ ต่อมา อ้าว ไอ้ก็ถูกหมดอ่ะ
หล่มเข้าเข่าเลยนะ หมดแล้ว
เมื่อตีโมงเดียว
ลงมาทำไม
ทำหัวกระโดดกับเว้ยเดี๋ยวมันไหลของ
อยู่หันหลายปลาดุกอยู่นั่นอยู่ นิดหน่อยมีกี่เปิ้ลเลยนะ
ปลาบูตัวเดียว ปลาบูตัวเดียว นี่ก็
นิดหน่อยมีกี่เปิ้ล เอาหากินกัน
ดูปลาคร่าวๆกันนะ อันนี้ถุงเล็ก เยอะนะถุงมันใหญ่ ปลานิลปลา สารพัด หนึ่ง เต็มเลยนะ นี่อีก โอ้โห
เรียกตัวไหนอ่ะ
เนย
เอาไว้กินเนี่ย ไงนำไป มันนี่เอา
มาและตอนนี้ก็อีกวันหนึ่งของการสูบสระนะหลังสูบสระมันจะมีพวกปลาช่อนปลาดุกปลาบู่อะไรที่มันมุดขี้โคลนขี้เลนนะที่เห็นในคลิปไปคลิปก่อนหน้านี้ก็คือ
ไก่มันไปปิ้งไก่
เกือบเท่าเอวนะขี้โคลนเดินลงไปอ่ะแล้วมันก็จะมีพวกนี้ นี่ฮะ ลอยขึ้นมาแล้ว นี่น่าจะปลาช่อนนะ นี่ปลาบู่อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวก็ น่าจะได้ถ่ายอีกนะถ้ามีโอกาสนะ เก็บงานอีกทีน่าจะมีอีกเยอะอยู่ดูจากขี้เลนขี้โคลนนะโอ้โห อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง <laughs>